อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้เราจะมาสอนปลุกพญาปลัดนะ พญาปลัดจะเป็นทั้งเสน่ห์เมตตามหาลาภ แล้วก็เรื่องเสน่หานะจ๊ะ เรื่องเสน่หาเวลาใช้ให้หันไปทางหน้าบ้าน เพื่อจะได้เรียกคนรักและเรียกลูกค้านะ ใครสนใจติดต่อมาได้จ้า อ้าว เรามาปลุกกันดีกว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะหีดียอนะกระดอรอหีควยลูกสองที่กระดอหีนี่หีดีใจนะให้ให้ ให้ไม่ให้เอามาสิ โอเค เสร็จแล้วก็เป่าแล้วจ้ะ แล้วก็วางเขาไว้ ตรงที่ที่หันไปทางหน้าบ้านนะจ๊ะ หน้าคอนโด หน้าอพาร์ตเมนต์ก็ได้ แต่อย่าหันให้กวักไปทางห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรียกขี้จ้ะ โอเคจ้ะ โชคดีทุกคน เฮงรวยๆ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันจ้า